ปลาปลาคอ ปลาปลาคอปลา ปลา บายังสถิบ
ตาปาก
ปลาปากเนาะมีแต่ตัวใหญ่ๆไม่ใครบ่
จังหวะเด้อบ่ฮู้
หาจะใคร สบายดีพี่น้องสบายดีเนาะสบายดีสบายดีตอนบ่ายๆเนาะตอนแรงๆเอาปลาอยู่บ้านทิพย์เนาะมื้อนี้หาอยู่หนองปลา เบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังเอาตอนนี้
มันอันนั้นที่มันอ่อนเนี่ย
กำลังใส่มองเนาะ
สามพร พอดีอัด
หลายคนเอาซอยกันเนาะ มื้ออื่นบ้านทิพย์มีงานเนาะ ก็เลยหาปลาไว้จัดงานมื้ออื่น
ใช่แล้วเอาเชือกมานะแม่มันนี่นะ
น้องใหญ่นะพี่น้อง
เอาไปคุกก่อนคุกก่อน
มาผูกก่อนแม่
นี่นี่นี่เห็นบอกผูกอยู่ในหลุมมันฆ่าเชือกนี่
อันนี้ก็
นี่มันงัดอยู่นี่
มาเอาปลาในผงไหม้เนาะเพราะว่าปลามันรีอยู่ในผงไหม้เนาะ
แก้ก่อน
กำลังสิแก่ขึ้น
แก้ก่อนแก้ก่อน
กำลังสิย่อไม้ขึ้นเนาะ
มันแก้ก่อน มันงัดอยู่นี่
อยู่ในโกนไม้
เชือกผูกนี่
แล้วแล้วผูกตัวนั้น
ไอ้ก้าน ไอ้ก้าน
ฮะ
อันแม่สีแปดนี่บอยากสอดนี่เลยงัด
อันนี้ก็มาเบิ่งปลาเนาะพี่น้อง
อันนี้กายอยู่ดิ
ที่ว่าเพิ่นได้เพิ่นได้ไปก่อนหน้านี้เนาะ เหมยก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเพราะว่า ค่าไปซื้อของอีหยังเนาะก็เลยบ่ได้ถ่าย นี่พี่น้อง มีปลาปากเนาะ ที่ว่าเพิ่นหาได้ก่อนนี้แล้วก็มาขังไว้ ปลาปากปลานิลปลาคอก็ได้เนาะ ได้หลายโตอยู่เนาะ นี่ตัวใหญ่ๆเห็นบ่
เชือกนะอาจารย์เชือก
ปลา ลูกกันเช็ดแล้วตัวนี้
เออ
ตัวนี้ตายเนาะพี่น้อง
ไม่ยังกันนะ
ตายแล้ว เสร็จแล้วเอาขึ้นมาไว้เนาะไปสิตู้ไว้
มาที่จาน
ตัวนี้ก็ยังอยู่เนาะ
ยับมายับมา
ไอ้ก้าน น้องว่าอยากดึงเงา
ตายสองตัวพี่น้อง ตายสองตัวแล้ว
เอาไปมักมักแล้วก็ปิ้งสู่พี่น้องกินตอนแรกนี่ เอาไปใส่ทางไปปิ้ง
เอาไปมักเนาะพี่น้อง มันตายเนาะ ยังแต่ปลานิล นี่เขาไปทำการปิ้งเนาะ อันนี้ก็สาธิตเนาะบ้านยังสาธิต
ตาปาก
ปลาปากเนาะมีแต่ตัวใหญ่ๆไม่ใครบ่
จังหวะเด้อบ่ฮู้
หนาจะไข่ตัวหนึ่งเนาะตัวนี้หนาจะไข่ ไปกันเลยเนาะ ปลาปลาคอ ปลาปลาคอปลา ปลา ปลาปลา ปลาคอเนี่ยปลาคอปลาคอ
แล่นมาเพียงแล่นมาเพียง
ปลา
โอ้มันกระโดดเด้อบ่ได้บ่ได้กระโดดได้สะอ่างนะ
ยังอยู่เหรอยังอยู่บ่
ลงลง
ยังอยู่
ลงน้องคือเก่า
ป้า เฮ้ยกูเป็นโทษซับตก ไก่ไก่เอาลงหม้อไก่ไก่ไก่ไปเอาลงหม้อไก่นะ ป้าปลาคอใหญ่
สองสามโต้เลยนะ
ออกสองสามตัวเลย
มันอยู่ในหูนั่นน่ะ
ป้าโต
ไปกิน
ป้าโต
ตัวใหญ่เมื่อกี้นี่เห็นผักอะไรเอียง
โอ้กำลังไงโอ้อย่ามันแลนออกมาเด้เชียวเด้
โคตรจะซอด
เบิดแล้ว
มันซอดมันจะออกสี่หา
หัวมันหัวกับเมียออกไป
ป้า
เมียมัน มันอยู่ในนี่นะนี่
มาเบิ่งทางเนี่ยเนาะทางนี้ลกขนไก่ ลกขนไก่ไปต้มมื้ออื่นเนาะ
บ้าน ทางทาง ทางไทยบ้านจอก
เฮ็ดจังน้อยนะ
ดินซื่อ
เฮ็ดจังน้อ
ลกคนไก่จ้า
เอ อ ไก่ลาดไก่บ้านเขานี่เนาะ
แนวดีไปใส่เขาอะไร
เสาทิพย์ลกขนไก่ เลี้ยงไก่
ไล่สดบ่นี่ฮะ
ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอ
ไก่ใช้ได้กับคุณจักโต
ลงยูทูบ
อ่าซีซี
ขาไก่สิบโตเนาะ
สั่วอีกเด้มาสิ
ตัวนี้ห้าก็ได้ขาสี่ห้าตัว
กินแล้วกินโลด
เจ็ดโตนี่
ต้มโลด
เขาก็เจ็ดโต
สิต้มด้วยไอ้ไอ้โดด
เข้ามือเข้าเอาอีก
สั่ว
ลกมันสิเนี่ย
มันสิเอายากมันสิเอายาก
เพราะว่ามันได้รักแล้ว
เฮ็ดอันนี้จะไร
แล้ว
สิต้มมื้ออื่นเนาะต้มแล้วก็เฮ็ดน้ำกระปุ่นน้ำงานกับสามโมงมื้ออื่น
มื้ออื่นเช้าบ้านเฮาสิมีงาน
สาวทิพย์จะกินดองเนาะ
ลูกก็ลูกลูก
เขาก็ลกกว่า
คุณนี่
ลกคนหน่อยเนาะ อ้าได้ปลาเลยพี่น้อง ปลานินปลานิน ปลานิน ปลาเพียบ่ อ้าปลาเพีย
ขอว่า
นี่ปลานิน
เข้าไป ยังเอากันอยู่
ปลานินปลานิน ปลานินหน่อย ได้สามตัวเนาะ
ขอว่าอยู่
ปลานินปลาสาม
บายดีเสมย
สบายดี
กำลังคั่วปลาอยู่เนาะปลาประมาณสองถังก็จะประมาณสาวโล
มีแต่เก็ตปลาเนาะเต็มนะ
กำลังเสาะเกล็ดปลา
ครัวปลามีงานมื้ออื่นมาซอยบ้านสาวทิพย์เนาะ
ปลาที่เป็นเสาะเกล็ดแล้ว
ใส่บวงเลยมัน
ใช้บ่วงในการเสาะ นี่กระดิ่นลุกดิกลุกดิกอยู่ก็เอาจากน้องนี่แหละนี่ น้องข้างๆบ้านนี่แหละ สบายดีเนาะ
ครัวปลาเด้อพี่น้องเดี๋ยวปลาว่ามังเว้นนี่เนาะเฮาก็จะไม่เฮ็ด เอาซีนออกเนาะสิก้อย
อันนี้ก็ป้ายังก็เฮ้ยอันนี้ค่ะเขาเอิ้น
ปลาปาก ไข่ปลาเนาะเต็มถ้วย
อืม
อืม
เลย
ขี้ยังมาจงไว้
ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย
ในไลฟ์เติบกำลังกำลังอันนั้นเนาะกำลังสำแหละ
กำลังสำเร็จ
กำลังพากันสำแหละเนาะ
งานกับมื้ออื่นตอนบ่ายสามหมดเลยเนาะพี่น้อง
อืม
งานขอบพระคุณเนาะ
มื้ออื่นบ้านเฮาสิมีงานเนาะ
งานยังกับบ่ฮู้เนาะถ้าเบิ่งนำกัน
งานแต่งสาวเหมยกับ
กะ
สาวทิป
อันนี้อันนี้ก็มีแต่แต่ยังก็ไก่แล้วเฮ้ยได้นี่ค่ะเฮ้ยอืม
ไกลไกลบ้านเฮ็ดมื้ออื่นบ่ได้เนาะ
อืม
มื้ออื่นมันก็สิบ่ทันเตรียมไว้แต่มื้อนี้
เตรียมไว้แต่แต่มื้อนี้มีไก่แน่มีปลาแน่เฮ็ดแบบอาหารบ้านๆเฮา
ก้อยปลาต้มปลา ก้อยปลาข้าวปุ้นเนาะอาหารลาวๆนี่แหละ
อืม
ขาดบ่ได้งานก็ดิ
ข้าวปุ้น
ขาดบ่ได้ก็คือข้าวปุ้น มาซอยสาวทิพย์เนาะ
มาใส่คู่กับ iPhone
ในวิดีโอโดยตรง บ่ให้รูปจะคนน่ะถ่ายรูปงามมันก็ถ่าย ไอโฟน มันถ่ายรูปแล้วนี่ ถ่ายรูปเลย เบิ่งเด้อ ได้ก็เฮ็ดคนเดียวได้สิหลายกว่าหมู่เนาะคน บ่อยากบ่พอ
สิลองเฮ็ดดูค่ะได้ไปหาอยู่ได้
มันอยากมื่นปลา ปลามันตูมจากมื่นวะคือปลานิ่น
ลองเฮ็ดดู
แม่นระบบอีหยังหั่นนะ
อืม
ประมาณนี้แหละ
เพิ่นจะเฮ็ดมีแผนเพิ่นจะหาหมู่เพิ่นให้เฮ็ดปลานิล
เราประมาณนี้
แต่ว่าสั่งที่มา
แต่ว่าแต่ว่าบางตัวสื่อไทยเนี่ยเขาตีกลับได้จ่ายปลายทางได้แต่นี่เขาต้องจ่ายในเซ็นเขา ไป ลาวนี่ เขาซื้อในอาหารของพี่
เอาที่อยู่ของเขาค่ะมึงก็บ่ได้ซื้อใหม่ มึงก็สิได้เสียตั้งแต่สามพันสามสิบพัน
เอ้าเดี๋ยวว่าเขาสั่งใน Lazada สั่งมาให้เขาก็ฮับคือกันบ่
หัก